เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6ครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นด่าน Advanced Challenge กันครับ ที่มีชื่อด่านว่า Overboost 2 Hard Mode นะครับ by Zero อีกแล้วนะครับ Zero คนนี้นี่มาบ่อยมากไหนดูซิโอ้โห ด่าน 40 Moab 1 ตัว ความเร็วของ Bloon 200% Moab 200% HP เพิ่มขึ้นตัวละ 10% นะอย่างละ 10%ด่านนี้ห้ามขายพลังชีวิตห้ามหลุดให้เงินมา100,000ก็คือเต็มที่เลยแหละ ทุกตัวเป็น regrow ด้วย ทุกอย่างส่วนมากจะเป็น tier 2หมดเลยนะเนี่ย โอ้ มี tier 5บางตัว Alchemist ครับ โอ้ Alchemist ปั๊บนี่ดีนะ ดีนะ แล้วก็ให้ Engineer กับ Village สายกลาง Alchemist buff ดีสุด ผมกำลังคิดอยู่ว่าใครใช้ใครต่อสู้ดี มาก็มีหลายคนนะ ที่เหมาะที่จะต่อสู้กับเรือบิน1ตัวแต่ความเร็ว200นี่ผมไม่แน่ใจแหละ ลองเล่นเจ้านี่ดูก่อน เราเป็น Focus Fire ไหม Focus Fire กับอันนี้ลองสายนี้ดูก่อน แล้วถ้าไม่ได้ค่อยเปลี่ยนสาย ส่วนเจ้านี่เป็นอย่างนี้แน่นอน พร้อมยิงครับ สตาร์โตยังไงล่ะ เร็วนักเหรอฮะเร็วนักเหรอ 200% นะฮะ 200% นะ 200% เนาะฮะฮะฮะทำไม มันทำไมกระสุนฝั่งนี้เราจะเข้มข้นผิดปกติโอเคชนะ แล้วก็จบกันไปนะครับกับการเล่นในครั้งนี้นะล้อเล่นครับ ผมต้องหาเพิ่มอีกครับ <laughs> ตัวนี้หนึ่งตัวที่สามารถชนะได้ คือการ buff ด้วย Alchemist เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย ต่อไปพวกตัวอย่าง Heavy Pilot ก็น่าสนนะ ให้มันบินไปใกล้ๆกัน แต่มัน 200% อ่ะ นายจะบินตามทันใช่ไหมเพื่อน นายบินตามทันนะ buff เข้าไปเหมือนเดิมครับ มันบินตามพอทันนะ ใช้คำว่าพอทันครับว่าพอมันพังออกมาแล้วอย่างเร็วแต่ถ้าผมปรับ ถ้าผมไม่ทำเป็นแบบนั้นอ่ะ ผมว่าเราชนะได้ ไม่เป็นแบบนั้นหมายถึงว่า เราไม่ต้อง pursuit ครับ ไม่ต้อง pursuit ครับ ไม่ก็เรา pursuit ก็ได้แต่เราปรับไปเป็น follow mouse เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวผมควบคุมคุณเอง เดี๋ยวผมควบคุมคุณเองครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าคนจริงเขาทำยังไง สวัสดี ดักหน้าแบบว่าฉลาด ดักหน้าแบบฉลาด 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 ยิงกระสุนแบบฉลาด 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 สีเหลืองตัวนั้น <laughs> ไม่ฉลาดเท่าไหร่เลย <laughs> ก็ Buccaneer บอกว่าฉันก็อยากลุยบ้าง จริงๆ Buccaneer ก็เป็น contestant ที่ดีเหมือนกันนะ เอาเชมิดเหมือนเดิม แล้วตอนแบบนี้จะดีขึ้นเพราะเอาเชมิดเนี่ยสามารถอยู่ในตำแหน่งที่ช่วยสู้ได้ด้วยนะ โอเค damage ที่ทำผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่เลยอะคือมันต้องพังแล้วอะถ้ามันพังตอนนี้มันยังพอแบบมีเวลาในการยิงกระสุนไงไม่ทันนะ เอ๊ะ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 พิษและไฟอาจจะได้นะ แต่ไม่อยากฝืนไม่เอาดีกว่า ผมว่าต้องเป็นตัวที่ยิงได้ไกลสุดแล้วก็ไม่มีปัญหา ในการต่อสู้แบบระยะไกลอะ ถ้าเป็นสายแบบนี้นี่ผมว่าน่าจะยิงจี๊ดอยู่ แล้วก็ได้รับ buff ของอัลเชมิสเข้าไปอีก เบามากเลยอะ นายยิงเบามากอะเพื่อน มีน้ำยามันแอบแปะไปหน่อยนะโอ้โหไม่คิดจะพังเลยอะคือถ้ามันพังเร็วกว่านี้หน่อยอะผมว่าได้มันอยู่ที่ตำแหน่ง จะเล่น snipe ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปไว้แบบตรงจุดอย่างนั้นเสมอไงเพราะ snipe มันไว้ตรงไหนก็ได้เราก็เอาเชบิทเนี่ยมาอยู่ใกล้หน่อย เราได้ช่วยปาน้ำยาให้มันพังเร็วขึ้นด้วยหน่อย ปาน้ำยามันก็ช่วยทำ damage ครับแล้วมันจะพังประมาณตอนนี้แล้วก็แปะน้ำยา แปะไม่หมดแปะไม่หมดไม่ได้ไม่ได้เจ้านี่ฝืนอันนี้ผมกำลังฝืนอยู่ ทั้งที่เราก็เจอคำตอบแล้วเนาะอันนี้เราดื้อดื้อแบบ ดื้อดื้อด้าน ยังไงก็ต้องเอาชมิด สวัสดีโอ้โหกระจอกเลยอะ เราน่าจะต้องกลับไปคำตอบเดิมคำตอบเดียว ที่เรามี ไม่แน่นะ เพราะอย่างน้อยอ่ะเราเหมือนมีตัวช่วยต่อสู้อ่ะ2ตัวด้วยกันครับ แต่เจ้านี้มีข้อเสียมัน buff ด้วยเอาเชบิตไม่ได้มันต้อง buff ด้วยอย่างอื่น เขา buff ด้วยเอาเชมิดไม่ได้ครับ มันไม่จิกอ่ะโอ้โห damage กระจอกมาก6นี่นะ12 18ไงล่ะ12 18งา ขนาดบวกคูณ 100% ก็ไม่ได้เรื่องเลยชิโดะเรา คำตอบคงจะมีอย่างเดียวแล้วมั้งแต่ผมว่าคนอื่นน่าจะเจอคำตอบเพิ่มเติมด้วย แต่คำตอบที่ผมรู้สึกชัดเจนนะมันคือเจ้า Dartling Gunner จริงๆคือ Dartling Gunner ผมเคยเล่นมานานมากแล้ว ว่าเวลาเราสู้ด่านที่มันเป็นเรือบินตัวเดียวแบบเนี้ย เจ้านี้จะดีมากเลยผมลองปรับสายนิดนึงเป็นสาย damage แรงครับ สาย damage แรงแต่ว่าสิ่งที่แลกเปลี่ยนก็คือความแม่นครับ การยิงเข้าเป้าก็จะน้อยลง แต่ว่ากระสุนมันก็แรงขึ้นอะ ทะลุทะลวงก็ดีขึ้นด้วย คือมันต้องพังอะมันถึงจะแสดงพลังได้อย่างเต็มที่อะ โอ้โห นะเต็มที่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 ที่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 ไม่ที่เลยครับ ไอความยิงไม่แม่นของเขาเนี่ยเป็นปัญหาอย่างยิ่ง ต้องเป็นอันนี้แน่นอน แล้วก็ควรจะเป็นอันนี้เพราะว่า faster barrel spin อันนี้มันทำให้กระสุนนะโจมตีได้เร็วขึ้นเยอะมากเลย เนี่ยแล้วมันจะเข้าเกือบทุกดอก ไม่เหมือนเมื่อกี้ครับ เข้าเกือบทุกเม็ดครับแหมพังเร็วด้วย แล้วก็มีกระสุน ยิงไปก็จะเป็นช็อตนิดหน่อย ผมว่าเจ้าเนี่ย เสถียรที่สุดละ เสถียรสุดละ ถ้าเราปรับสายอีกสักนิดนึง เราไม่เอาเป็นสาย มันก็จะเหมือนเมื่อกี้ปะ <laughs> ถ้าเราเอาเป็น เมื่อกี้เราอะไรนะ ลองเป็นเจ้านี่กับอันบนดูไหม เออ ลองดู สุดท้ายละ เป็นการทดลองของผมนิดหน่อย มันก็จะยิงแรงและยิงแม่นครับ ยิงแรงยิงแม่นแล้วก็มีช็อตด้วย ก็คือตัดยิงเร็วออกนั่นแหละ จุดพังก็พอๆกัน ช้ากว่านิดหน่อย โอ้ ได้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ยังไงก็ตามต้องมีสายกลางเสริมสักนิดนึงก็จะสามารถที่จะผ่านได้ โอเค ประมาณนี้ดีกว่า ยืดตัวสักนิดนึง แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันมีตัวอื่นมากกว่านี้หรือเปล่า จากคราวก่อนนะคลิปคราวก่อนก็มีคนคอมเมนต์บอกนะว่าเราสามารถใช้ bomb shooter 420 มั้ง ไม่ก็ 402 เนี่ยแหละในการที่เอาชนะได้ เออ ผมก็ลืมนึกไปเลยว่า ถ้าเป็น bomb shooter สายบน tier 4เขาสามารถที่จะตีตัวสีดำได้ แล้วก็กระสุนของเขาอะต่อนัดมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นมาก มันเหมาะที่จะใช้อยู่เหมือนกัน ผมก็ลืมนึกถึง ประมาณนั้นเองเนี่ย พอมีการคอมเมนต์บอกปุ๊บ ผมจะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น และในครั้งหน้าๆนี่ มันจะอยู่ใน choice การเลือกของผมเพิ่มขึ้นมาแล้ว อะไรประมาณนี้เนี่ยแหละ โอเคนะครับ เอาล่ะสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะต้องเพียงพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมเป็นไส้นี่คงต้องขอขอบพระคุณในการรับชมนะครับ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับผม